ไปตรงมองมองทางตรงๆไปไปเรื่อยๆไปวันนี้ฮะ activity ใหม่ ฝึกปั่นจักรยานใน Lotus's
<laughs>
ไม่ไม่จริง ๆ คือวัยของน้องเกณฑ์เนี่ย เริ่มจะถีบจักรยานได้แล้ว
อา
เราก็เลยว่าจะถอยจักรยานคันใหม่ให้เกณฑ์
อะฮะ
นี่ก็เลยเรามาลองก่อน
แล้วทำไมถีบถอยหน้าถอยหลัง
ถีบเป็นอย่างเงี้ยถีบอย่างนี้เป็นอย่างเดียวอย่างนี้ไม่เป็น ฝึกแล้วก็ไม่เป็นอยู่
อืม คือบังคับซ้ายขวาได้แล้ว โอเค นี่ปั่นมาประมาณเกือบ 10 นาทียังไม่ชนอะไรเลยนะ ใช้ได้
ชนชนเหมือนกัน
อ้าว เหรอ
อ่าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเออเลี้ยวก่อน อ่าปันมาไปยาวๆเลย อ่า ดูทางไว้นะ ต้องมองไกลๆนะ ห้ามมองพื้นนะ ไม่ต้องมองพื้น เออ อันนี้มี
อะไรนะ
มีกระดิ่งด้วยเหรอ อ๋อ
โอ้
นี่ทำงี้หักนี้ นี่ อันนี้ราคาเท่าไหร่
ลดจาก 2,290 เหลือ 1,490
ไม่หรอกเขาว่าพันสี่ร้อยเก้าสิบแล้วก็บวกไปแล้วขีดค่า
อันนั้นใช่ แล้วกายคืออะไร?
อันนี้ อันนี้ของเหมือนของเกสเลย
เหมือนของกาย
เหมือนของเกสเลย
อ๋อ อา ๆ ๆ
เออไปไป
อา ๆนี่ ๆ ๆ เออ ก็เกือบจะได้แล้วนะ
เป็นอย่างเงี้ย เมื่อกี้สอนตั้งนานเหงื่อแตกเลย อย่างน้อยเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายได้
อา เลี้ยวให้หม่าม้าดูหน่อยสิ
อ่าเลี้ยวขวาไปตรงนี้สิ อ่าอืมชน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปมองไปทางมองทางมองทาง
มอง มองไปไกล ๆ ลูก มองไปไกล ๆ
อ่าตามเงียกายไปเลย ต้องติดสติกเกอร์นะ มือใหม่หัดขับขออภัย เอาไหม เอาคันนี้ไหม เอาปะมีสองสีไปเลือกกันดีกว่า
โอเค
มาไปสองสี มา
ไป ตามปะป๊าไป
มาเลี้ยวมา
เด็กโตไม่ต้องซื้อใหม่แล้ว
มาเร็วมาเร็วมองมาหาป๊าป๊า
มองของเล่น <laughs> มองของเล่นอยู่ปะป๊า เหลียวซ้ายมองของเล่นนี่ ของเล่นทั้ง shelf เลยเนี่ย
มาเลี้ยวมาเลี้ยวมา
แล้วเจเจ้ทำอะไร เดินตาม
เดินตามเข็นรถเข็นองุ่นไปรอบที่ค่ะ
แล้วตอนแรกป๊าป๊าบอกจะซื้ออย่างงี้
อันนี้
ป๊าไม่ซื้อแล้วเหรอ?
ก็มันขับอย่างนี้ได้สนุกกว่าไหม
นี่นี่มีเบนเทนสีเขียว
อันนู้นน่ะมันเข้าใจง่าย หนักหนักลองละ
อ้าวเหรอ
มันหนักมากเลยนะ คันนี้เมื่อกี้ลองละเชลฟ์อันเนี้ยไม่ได้เลยสักอัน
เหรอ?
อันเนี้ยเบาอ่ะได้แล้ว
ต้องเลือกอันถูก ๆ เอาชน ชน เลี้ยวขวามา
ไหนเอาสีไหนมีสองสี มีสามสีมีสีชมพูด้วยจะเอาสีมาอะไร
เอาสีชมพูดีกว่า
ไม่ได้ เห็นไหมมันหนักกว่า
ใช่ ๆ ๆเอาอัน
มันก็เลยไม่มัน
อันนั้นแหละ เอาอันถูก ดีด้วย ถูกแล้วด้วย
เออ
ฮะ
ชั่วคราวไปก่อนนะ
ใช่เนาะ
ขี่ขี่แบบเอารู้ว่าซ้ายขวาเป็นยังไงก่อน
อา ๆ ๆ
เนาะแล้วเดี๋ยวสนุกสนุกค่อยอัปเกรดอีกที
เอาไหม
เอาไหมเอา
เอาไหมครับ?
ไปเลือกสีก่อนลง อันนี้ อันนี้ลง อันนี้ไม่ดี อันนี้อันนี้หนักขี่ไม่ไป อันนี้ติดไม่ไป อ่ะ มาดูดิ คืออันเนี้ยมันเหล็กทั้งคันไง เอาสีไหน เอาสีชมพูช่วยแล้ว เดี๋ยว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 เอาสีชมพูเหรอ
ไม่ได้เกณฑ์คือ
เอาสีอะไร เอาสีชมพู
ป๊าป๊าแล้วเมื่อวานกินข้าวเหนียวนี่กรีดนิ้วอย่างนี้ด้วยนะ
ได้เหรอ อุ้ยได้เหรอ
จับไก่อะจับไก่กรีดนิ้วอย่างเงี้ย
เอาสีชมพูอ่ะ เกสทำไงอ่ะ น้องไม่เอาสีชมพูอ่ะ
มันคือความชอบของน้องอะป๊าน้องชอบอะไรเราต้องสนับสนุนน้อง
จริงเหรอ
ใช่ ถ้าน้องชอบสีชมพูมันไม่ผิดที่ผู้ชายจะชอบสีชมพู
ผิด
จริงไหมทุกคนอะไม่
ไม่แล้วเมื่อกี้เมื่อวานอะไปซูเปอร์มาร์เก็ตเจอไอ้ขนมรูปรสอะป๊า
ผิด อ่า
Tutti Frutti อะบอกว่าให้เอาสีสีที่เป็นรูปรสเกณฑ์ไม่เอาเกณฑ์จะเอารูปหัวใจสีชมพู อันนี้มันไม่ได้บังเอิญนะ มันสองรอบแล้วนะป๊าป๊า
แล้วจะซื้อสีชมพูจริงเหรอ
ไม่รู้ดิ
เกนเกนเกนชอบอันไหน เกนเอาอันไหน
อันนี้ สีชมพูมันเสียแล้วอ่ะลูกต้องเลือกสีสีอันนี้หรือสีอันนี้ เอาอันไหน แดงหรือน้ำเงิน อ่าน้ำเงินเนาะถือว่าเลือกน้ำเงินแล้วกันไป
อ่ะ
ไปจ่ายตังค์เลย เดี๋ยวสีชมพูมายุ่งเลยไปสีอย่างเงี้ย
โอเคโอเค
ลูกเราจะหวานไปไหมจะจะองค์หญิงไปไหม
มันได้ มันได้
ไอ
ไม่ได้
มันได้ทำไมผู้หญิงยังชอบสีฟ้าชอบสีอะไรได้
องค์หญิงไหม ผู้หญิงชอบสีฟ้าไม่ผิด แต่ว่าผู้ชายชอบสีชมพูไม่ได้
มันไม่ผิด มันคือความชอบของน้อง
ไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
ทุกคน คือมันไม่ผิดใช่ไหมคอมเมนต์มา
อ่ะอ่ะคอมเมนต์กันมาบอกเลย
มันไม่ผิดที่
ว่าผู้ชายใช้สีชมพูถูกไหม
เพศมันไม่จำเป็นจะต้องแบบชอบสีสีนี้
ไม่ได้ อ่ะเกส ถ้าป๊าป๊าใส่สีชมพูหวานแหววทั้งตัวกระเป๋าคิตตี้เอาโฟเส้นห้อยคอด้วยเอาไหม
มันก็ได้ นะ
ใส่มงกุฎด้วยได้ไหม
แล้วถ้าป่าชอบอ่ะ
ผิดไหม
ไม่ผิด
ผิด
ไม่ผิด มันไม่ได้มีกฎหมายอะไรที่มันจะขึ้นว่าแบบ
ไม่ผิดกฎหมาย
ผู้ชายห้ามใช้ของตุ๊กตาผู้ชายห้ามใช้สีชมพูห้ามกอดตุ๊กตาสีชมพูมันไม่มีป๋า
ไม่ผิดกฎหมายแต่ว่า ไม่ได
ไม่มีหนู้เถียงสุดชีวิตเลย
ไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
ผู้ชายใส่กระโปรงได้ไหมไม่ผิดกฎหมายหรอกใส่กระโปรงได้ไหม
ใส่ได้
ใส่ไม่ได้ผู้ชายใส่กระโปรง
อ่าเลิกเถียงเลิกเถียงไปจ่ายตังค์ดีกว่า
เราจะไปปั่นโชว์ในหมู่บ้านดูได้มีใครใส่กระโปรง
มาสิเดี๋ยวทำดีเบตกันมา
ผู้ชายใส่กระโปรงไม่ได้ ไม่ได้บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อ ๆ ไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย